มาดูในเรื่องของหมอกควันไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ต้องบอกว่าปีนี้ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะคะหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มีการเตรียมรับมือไฟป่าหมอกควันช่วงกุมภาพันธ์ไปจนถึงพฤษภาคมโดยเน้นการมีส่วนร่วมและบริหารจัดการเชื้อเพลิงค่ะ นายทศพลเผื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยนะคะว่าสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันของจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 จนมาถึงปัจจุบันค่ะมีจุดความร้อนทั้งสิ้น 111 จุดลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมาถึง87%ซึ่งมีจุดความร้อนกว่า 858 จุดเลยนะคะขณะที่ค่า PM 2.5 เกินเกณฑ์มาตรฐาน 37.65 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 2 วันค่ะก็คือวันที่ 25 มกราคมแล้วก็ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งก็ถือว่าลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมาที่มีค่า PM 2.5 สูงกว่ามาตรฐานอยู่ที่ 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 30 วันด้วยกันนะคะนอกจากนี้ยังพบผู้ที่ป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจลดลงกว่า15% จากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นผลจากความร่วมมือของทุกฝ่ายในการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าด้วยการบริหารจัดการเชื้อเพลิงผ่านระบบแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าไฟดีค่ะ
ส่วนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์นะครับจะเป็นช่วงที่ประชาชนส่วนใหญ่จะหาของป่าเป็นหลัก ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็เตรียมความพร้อมในการสร้างความเข้าใจกับประชาชน เพื่อลดปัญหาการเผาในพื้นที่ป่า ส่วนในช่วงเดือนเมษายนไปจนถึงพฤษภาคม จะเป็นช่วงการเตรียมพื้นที่เพาะปลูกข้าวโพดมากกว่า 200,000 ไร่ ซึ่งจะต้องจัดการบริหารเชื้อเพลิงไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศ ปีนี้จังหวัดเชียงใหม่ไม่มีมาตรการห้ามเผาเด็ดขาด แต่ก็ใช้บริการ ใช้เกี่ยวกับการบริหารจัดการเชื้อเพลิงนะครับ ให้ประชาชนแจ้งความประสงค์ผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อควบคุมไม่ให้เกิดจุดความร้อน แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศต่างๆด้วยนะครับ ไปฟังเสียงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กันครับ
คือเรามีฐานข้อมูลคนเข้าหาของป่าแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวจะนำเรียนท่านผู้ว่า พูดคุยกันว่าเราจะมีงบประมาณหรือมีวิธีการในการที่จะป้องกันหรือแก้ไขปัญหายังไงกันดี นะครับอาจจะชวนเข้ามาจ้างงาน เป็นแรงงานภาคนอกฤดูการเกษตรอะไรไปเลยก็คือจ้างเขาเลยพูดง่ายๆในปีแรกๆเรายังไม่มี solution ที่แม่นยำชัดเจนอะไรแล้วก็ ง่ายสุดคือจ้างเขาไปทำอะไรบางอย่างที่เป็นประโยชน์ กับตัวพื้นที่เขาเองนะครับก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่เราพยายามจะหางบประมาณมา จ้างเป็นรายวันไปเลยไปทำอะไรจะได้ไม่ต้องไปหาของป่าจุดไฟอะไรอย่างนี้
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยังกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะพบว่ามีการตั้งจุดโม่ข้าวโพดหลายจุดซึ่งส่งผลกระทบต่อปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กและทำให้เกิดจุดความร้อนจนเกิดไฟลุกไหม้ในเขตป่าค่ะซึ่งจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดจุดโม่ข้าวโพดให้กับเกษตรกรเพื่อแก้ไขปัญหาในอนาคตด้วยค่ะ